ฮัลโหล วันนี้นะคะ เราเปิดคลิปกันที่ริมถนน <laughs> ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไป IKEA กันนะคะ แต่ว่าก่อนจะไป IKEA เรามาแวะเติมคาเฟอีนให้ร่างกายเราก่อนนะคะ ทะเด วันนี้นะคะมาลองเมนูของ Amazon นะคะ เป็นตัวยูสุ Lime Sparkling Coffee นะคะ ตัวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นมะยงชิด milk cream นะคะ เดี๋ยวชิมยูสุก่อนนะคะ ยูสุ lover ค่ะ อร่อย รสชาติเหมือนตอนที่ไป ศาลเจ้าพ่อเสือค่ะ ที่ไปนั่งร้านนั้นอะรสชาติเดียวกันเออโมโจ
โมโจ
รสชาติเดียวกันเป๊ะเขามีใส่โซดาด้วย เขาคือชื่อเมนูเขาเป็น sparkling แต่ว่าไม่ได้เห็นตอนเขาทำก็คิดว่าน่าจะมีส่วนผสมของโซดาละค่ะ ตัวนี้อร่อยอร่อยนะคะ แล้วก็ตัวถัดไปนะคะ เข้ากับหน้าร้อน มะยงชิด milk cream นะคะ ตัวนี้ เป็นเมนูปั่นนะคะ กินคำแรก คือชื่นใจเลย แต่พอกลืนลงไปแล้วอ่ะ มันให้กลิ่นแบบ กลิ่นแบบเหมือนกลิ่นยาน้ำเด็กอะค่ะ เออส่วนตัวคือถ้ากิน ส่วนตัวไม่กินเป็นลูกๆดีกว่าค่ะแต่ว่าตัวนี้พอกินเข้าไปอย่างที่บอกอะค่ะ ตอนที่คำแรกตอนที่มันยังอยู่ในปากอะมันโอเค แต่พอกลืนลงไปแล้วอะ เอ่อตัวกลิ่นน่ะที่ได้ที่ได้ที่สัมผัสได้มันเหมือน มันเหมือน ยาน้ำเด็กอะค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ราคา หกสิบห้า บาท ตัวกาแฟยูสุก่อนหน้านั้นก็ หกสิบห้า บาทเหมือนกัน ราคาเท่ากัน ราคาโอเคนะคะ ตัวนี้ถามว่ากินแก้ขัดได้ไหม ก็ได้แหละ ก็ได้ เพียงแต่ว่าส่วนตัวก็ ก็ ก็ยังให้ยูสุอยู่เหมือนเดิม number one ค่ะ ได้มาแล้วนะคะ อาหารตัวนี้นะคะเป็น smoked แซลมอนสลัดนะคะ จริงๆแล้วเป็นเมนูประจำเลย มาทุกทีสั่งทุกที รอบนี้ก็ต้องไม่พลาดเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ บีบเลมอนหอมๆที่ปลาก่อนนะคะ บางคนเขาก็ชอบบีบที่ตัวน้ำน้ำสลัดนะคะ แต่ว่าตัวส่วนตัวชอบบีบที่ตัวเอ่อใส่เนื้อปลาเลย ค่ะ เดี๋ยวมาชิมตัวเนื้อปลากันนะคะ ทานแบบไม่จิ้มตัวน้ำสลัดนะคะ ประมาณนี้ อื้อหือ หอมมาก หอมตัวลมควัน หอมเลมอนที่เพิ่งบีบไป ลงตัวมากเลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปจะชิมแบบที่เอ่อจิ้มน้ำสลัดนะคะ น้ำตัวนี้คือจะแบบหวานหวานหอมหอมชอบมาก ตัวนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร มันจะมีแบบ เหมือนผักอย่างเงี้ย
เขาเรียกผักชีลาว
เออ มันหอมมากเลยอ่ะ มันเข้ากันมาก มันอร่อย คือแบบ
เหมือนอารมณ์ฮันนี่มัสตาร์ดไหม
ใช่ใช่แบบนั้นเลย เมนูนี้คือแบบ รักมาก มาทุกครั้งสั่งทุกครั้ง
แล้วระหว่างถ้าไม่จิ้มกับเป็นบีบเลมอนชอบแบบไหนมากกว่ากัน
ชอบแบบจิ้ม
อ่า
แบบเลมอนจริงๆก็อร่อย แต่ว่าแบบ พอแบบจิ้มปุ๊บมันแบบมันลงตัวกว่าเดิมเยอะเลย ค่ะ ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทค่ะ เดี๋ยวไปจานต่อไปกันเลยนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น ฟิชแอนด์ชิป นะคะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทค่ะ เหมือนกัน ตัวนี้เป็นคนที่แบบชอบเอามะนาวลงที่เนื้อ บางคนชอบลงที่น้ำสลัด อ่ะ เดี๋ยวมาชิมให้ดูนะคะ ข้างในเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวชิมแบบไม่ไม่จิ้มกันนะคะ ตอนนี้เขาชอบแข็งไปหน่อยอ่ะ
ลองชิ้นกลางๆไหมลองตัดกลางๆ
อืมอืม เดี๋ยวต่อไปชิมแบบจิ้มเลยแล้วกัน เพราะมันเลอะน้ำเอ่อเลอะตัว ซอสไปแล้วนะคะ
เลอะด้วยเละด้วย
เละด้วยค่ะ โอเค ประมาณนี้ คำใหญ่ไปไหมเนี่ย ค่ะ อร่อยนะคะ ตัวซอสเนี่ย ตัวมายองเนสเขาหอมมากนะคะ ตัวนี้แล้วก็เป็นรสชาติไม่เลี่ยน แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเขาใส่ caper หรือเปล่าที่เป็นตัวเม็ดๆแบบนี้ค่ะ อร่อย อร่อยลงตัว คราวนี้อยากลองค่ะ อยากลองจิ้มกับตัวน้ำจิ้มของตัวปลานะคะ ปลาแซลมอนรมควัน อ่ะ มันเลอะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาเอาชิ้นนี้แล้วกัน ลองดูกันนะคะว่าจะเข้ากันไหม ได้อยู่นะคะ เข้ามันได้อยู่แต่
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้หรือเปล่า
ไม่ <laughs> ได้อยู่แต่ว่าจิ้มมายองเนสอะดีกว่าแล้ว เพราะว่าตัวน้ำซอสตัวเนี้ย มันจะติดหวานนิดนึง ซึ่งไอความหวานอันเนี้ยมันเข้ากับตัวลมควันที่มีความเค็ม แล้วก็บีบเลมอนที่มีความเปรี้ยว คือมันลงตัวมากกว่า ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ เป็นของทานเล่นค่ะ เป็นเบคอนซอสเซจนะคะ กับขนมปังกระเทียมนะคะ โดยที่ตัวขนมปังกระเทียมจะอยู่ที่ ชิ้นละ ยี่สิบห้า บาทนะคะ แล้วก็ตัวเอ่อเบคอนซอสเซจอยู่ที่ชิ้นละ ยี่สิบ ค่ะ เริ่มชิมที่ขนมปังกระเทียมก่อนนะคะ อืม แค่แค่กัดเมื่อกี้นะ แล้วก็เนี่ยได้กลิ่นเลย ได้กลิ่นกระเทียมแบบหอมๆเลย ขนมปังกระเทียมคือ อร่อยหอมเนยกระเทียมได้กลิ่นชัดมากอุ้ยอันนี้อันนี้อร่อยอยากซื้อกลับบ้านอีกแล้วกลับบ้านอีกแล้วซื้อกลับบ้านตลอด เดี๋ยวชิมกับตัวเบคอนไส้กรอกนะคะเบคอนซอสเซจ อืม
อ่ะ
เป็น
ไส้กรอกกันนะจะเอารสชาติของร้านหมายเลขเจ็ดอ่ะเป็นหลัก Smoky Bite อ่ะรสชาติประมาณนั้นไหม
ดีกว่าเยอะ ดีกว่าเยอะแล้วก็ไม่เค็มเท่า ความเค็มคือเค็มแบบทานได้ไม่ได้เค็มแบบรู้สึกแบบเค็มจนแบบลิ้นแบบชาไม่ขนาดนั้นตัวเบคอน โอเค แต่ว่า ส่วนตัว อยากให้มันไม่อมน้ำมันกว่านี้เอออยากให้มันกรอบมากกว่านี้นิดนึงอือฮึแต่โดยรวมแล้วโอเคก็คือถ้าเปรียบเทียบของทานเล่นระหว่างตัวเบคอน
กรอบ
sausage กับตัวขนมปังกระเทียมตอนนี้ขนมปังกระเทียมคือ number one มากค่ะ
มาที่เมนูเป็นข้าวไก่ spicy นะครับอันนี้เก้าสิบเก้าบาทแต่ถ้าเป็นตัวไก่อย่างเดียวเนี่ยห้าชิ้นจะเรียกเป็นไก่ทิวลิปห้าชิ้นเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็ตัวนี้เป็น beef แฮมเบิร์กนะครับ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท นี่นะครับ ชิ้นค่อนข้างใหญ่นะ <coughs> มาเริ่มกันที่ตัว beef แฮมเบิร์กก่อนนะครับ นี่นะฮะเนื้อข้างใน ค่อนข้างจะก็ well done อ่ะ <laughs> อืมก็ ค่อนข้างจะแห้งไปนิดนึง เดี๋ยวลองทานกับน้ำซอสเยอะๆหน่อย อืมกินกับน้ำซอสทำให้กินง่ายขึ้น <coughs> เนื้อเหมือนจะปรุงรสมา ก็ เกลือพริกไทยดำทั่วไป ในตัว mashed potato นะฮะ ค่อนข้างละ ละเอียดมาก ละเอียดมากๆ อืม แต่ละเอียดแต่ว่าตัว mashed potato เองไม่ได้มีรสชาติอะไรมากมาย แล้วก็มาที่ตัวนี้นะฮะเป็น <coughs> Spicy Chicken นะครับ ข้าวตัวนี้ที่เห็นเป็นเม็ดๆนะฮะเดี๋ยวจะลองให้ดูชัดๆมันจะเป็นข้าวผสมกับคีนัว เดี๋ยวลองกินไก่อย่างเดียวกันนะครับ ก็ อืม อาจจะไก่ไม่ร้อนอ่ะแต่ว่า ตัว ให้อารมณ์เหมือนวิงแซบ ส่วนไก่ ขออนุญาตนะฮะ เหมือนอารมณ์ตอนแบบเวลาตามโรงเรียนเลิกเรียนแล้วไก่ทอดอย่างเงี้ยชิ้นอย่างเงี้ยอร่อยดีเนื้อค่อนข้างเยอะ ลองกินกับข้าวนะครับ ก็ ข้าวธรรมดาทั่วไป ก็ ไม่ได้รู้สึกถึงรสชาติคีนัวเท่าไหร่แต่ก็ก็โอเคดีกว่าไม่ได้ใส่
ค่ะ มื้อเย็นนะคะ เรามาต่อกันที่ร้านซาโตะด้งนะคะหรืออ่านว่าซาโต้ด้ง ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจการออกเสียงนะคะ ก็อยู่ในส่วนของ Food Republic นะคะ ในส่วนของตัวเมกาบางนา วันนี้สั่งมานะคะ ทั้งหมดนี้เซตนี้เลย สี่ร้อยสิบสาม บาท มีข้าวหน้าเนื้อ มีข้าวหน้าปลาแซลมอนดิบ มีเทมปุระไข่กับกุ้งนะคะ แล้วก็มีไข่ออนเซน แล้วก็เกี๊ยวซ่าค่ะ แล้วก็มีชาเขียวข้าวคั่วสองแก้วนะคะ ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่เอาอะไรก่อนดี เอาข้าวหน้าปลาแซลมอนแล้วกันค่ะ ค่ะ ตัวนี้จะเป็นข้าวหน้าปลาแซลมอนนะคะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท เป็นจานเล็กนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นชิ้นแซลมอนประมาณนี้ นะคะ ดูแล้วก็ไม่ไม่มีมันเลยอะ
เหมือนแซลมอนเทราหรือแซลมอนลมควันน่ะแต่
ใช่ประมาณนั้น
แต่ไม่น่าใช่ลมควันน่ะ เพราะมันคือแซลมอนดิบใช่ไหม
ใช่นี่เดี๋ยวลองชิมนะคะ แบบเอาชิมแบบไม่จิ้มก่อน ก็ มันไม่มันไงก็เฉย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 ๆค่ะ
อืมแต่
ชิมแบบจิ้มนะคะ
อย่างว่าเนอะด้วยราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท
จะคาดหวังอะไรมากใช่ไหม
อืม
อืมก็ ปกติค่ะมาตรฐานทั่วไป กินได้ มาต่อที่ซุปมิโซะนะคะ อันนี้มาในเซตนะคะ แต่ แต่ว่าเซตนี้ไม่มีน้ำนะ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทคือแค่นี้ เฉยๆค่ะ ตามราคามาตรฐานทุกอย่าง เดี๋ยวชิมชาข้าวคั่ว แก้วนี้อยู่ที่ ยี่สิบห้าบาท เธอ ชาข้าวคั่วอร่อยวะ <laughs> เอาจริงๆนะหอมมากหอมกว่าร้านแบรนด์บางร้านอีกแล้วก็ร้านที่แบบเป็นแบรนด์ที่ขายเป็นเซตอะชาเขียวบางทีอะ จืดจืด จืดแบบไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเลยอันนี้แบบ อันนี้อ่ะอยู่นี่ประทับใจชาเฉยเลยหอมแบบหอมพุ่งมากหอมข้าวคั่วพุ่งมากเอาจริงเดี๋ยวจะซื้ออีกแก้วนะ
สั่งข้าวหน้าแซลมอนเนอะชมชาเขียวสุดยอด
ประทับใจชา โอเคเดี๋ยวไปจานต่อไปนะคะค่ะอ๋อตัวต่อไปเลยก็จะเป็นเซตข้าวหน้าเนื้อตัวนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะคะจะมีข้าวหน้าเนื้อมีเกี๊ยวซ่าแล้วก็มีชาเขียว แต่ว่าชาเขียวตัวนี้ก็จะแก้วเล็กกว่าตัวเมื่อกี้นิดนึงเข้ามาในเซตนะคะ เดี๋ยวชิมนะคะตัวนี้เอ๊ะน้ำจิ้ม
เซต เซตนี้นะครับจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะข้าวหน้าเนื้อเซตนี้อยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทจะมีข้าวมีเกี๊ยวซ่าอยู่สามชิ้น แล้วก็มีน้ำแก้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทแต่ว่าเราเพิ่มเป็นตัวไข่อองเซนนะครับไข่อองเซนยี่สิบบาทแล้วก็เป็นกุ้งเทมปุระยี่สิบห้าบาทต่อหนึ่งตัวนะแล้วก็ไข่เทมปุระยี่สิบห้าบาทนะครับ
อ๋อ
อ่ะลองมาชิมเกี๊ยวซ่า
เกี๊ยวซ่าเขาไม่ได้ให้น้ำจิ้มมานะคะ เดี๋ยวลองชิมดูนะคะ
เดาว่าก็คงแบบเกี๊ยวซ่าตามแบบพวกร้านไลน์บุฟเฟ่ทั่วไป
เฉยๆเลยมันมากอมน้ำมัน ไม่ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่
ครับมาต่อกันที่ข้าวหน้าเนื้อนะฮะอันนี้เป็นข้าวหน้าเนื้อแล้วก็ใส่ไข่อองเซนนะ ลองชิมตัว เนื้อก่อนนะฮะ เนื้อก็ทั่วๆไปเนอะ รสชาติ อ่อนหน่อย ไม่ค่อยเค็มเนื้อ ค่อนข้างต้องเคี้ยว อืม หอมนิ่มดีแต่ก็ยัง ไม่ไม่ได้แบบเปื่อย กินพร้อมกันเลยนะฮะ เนื้อ เหนียวอ่ะ มาต่อกันที่ตัวเทมปุระนะครับ เทมปุระเขาให้น้ำจิ้มมาเป็นอย่างเงี้ย โอเคน้ำจิ้มเทมปุระแต่ว่าไม่มีตัว หัวไชเท้ากับขิงเนาะ ซึ่งก็กินแปลกๆดีเหมือนกัน
เออเหมือนเขาให้ของไม่ครบอ่ะไอ้น้ำจิ้มเกี๊ยวซ่าไม่รู้ว่าลืมให้หรือเปล่าหรือว่าเป็นสูตรว่าให้กินแบบนี้
อืม ตัวนี้ยี่สิบห้าบาทนะ ก็ โอเคแต่อมน้ำมันไปนิดนึง แล้วก็มาที่ไข่ ไม่แน่ใจว่าเป็นข้างในจะเป็นยังไงนะฮะ โอ้โห มันคือเหมือนไข่
มะตูมไหมอ่ะ
ประมาณนั้นน่ะ กินไงวะ
เอาช้อนไหมช้อน
อืม ไปกินไข่ออนเซ็นฮะ น้ำจิ้ม เทมปุระ จิ้มแรงไปนิดนึง เค็มเชียร์ มัน มันเหมือนโชยุมากกว่า อืมเพราะว่าน้ำจิ้มเทมปุระจริงๆเรากินอ่ะมันจะค่อนข้างจะ หวานหวานแล้วก็ จะจะไม่เค็มอ่ะไม่เค็มโดดก็ ก็ถือว่าลองร้านใหม่ๆแล้วกัน
ยังค่ะ ยังไม่หยุดกิน มื้อที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ไม่นับแล้วนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวฟุตตี้วาฟเฟิลนะคะ ราคา เก้าสิบห้า บาทค่ะ น่ากินทีเดียวนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวน้ำสับปะรดกับองุ่นสกัดเย็นนะคะ เดี๋ยวเปิดฝาให้ดู งั้นเดี๋ยวชิมน้ำให้ให้ดูก่อนแล้วกันค่ะ ตอนแรกนึกว่าน้ำมาสับปะรดมันจะออกแบบสีเหลืองๆ อันนี้ก็คือแบบสีใสเลย แล้วก็เขาบอกว่าสกัดเย็น กับน้ำกับตัวองุ่น แต่พอกินแล้วอะ สับปะรดเด่นกว่าเยอะ ไม่รู้สึกถึงองุ่นใดๆเลย ค่ะ
เหมือนน้ำสับปะรดมากกว่าเหรอ
เหมือนน้ำสับปะรดมากกว่า สับปะรดเลยแหละ เออ ไม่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 รู้สึกถึงองุ่นหวานหวานก็โอเค อร่อยดีเหมือนกันค่ะ มาต่อกันที่วาฟเฟิลนะคะ ขอชิมไอติมก่อนว่าเป็นไอติมรสอะไร ใจจริงแล้วอยากกินโยเกิร์ตเมื่อกี้ลืมบอก แต่โยเกิร์ตก็คงไม่เข้าอ่ะ เป็นไอติมนม <laughs> ตอนนี้เป็นไอติมนมนะคะ แล้วก็อันนี้บอกได้เลย ของโปรดเด็กอ้วนนะคะ ครีมค่ะ อ่ะ ไปซื้อครีมเพิ่มมาอีก <laughs> ค่ะ เดี๋ยวมาลองชิมกัน
แต่ครีมนี่เขาเป็นครีมแบบเป็นกระป๋องยี่ห้ออะไรไอตัวอาร์ อาเชอร์อาเชอร์หรืออะไรสักอย่าง
อ๋อเหรอ อ๋อ เออเออเออ่ใช่ยี่ห้อที่เราเพิ่งเคยซื้อไปที่บ้านนี่
ใช น่าจะประมาณนั้น
เอ่อ อันนี้เดี๋ยวบอกก่อนสัมผัสแรกของตัววาฟเฟิลเนี่ย เป็นวาฟเฟิลแบบเหมือนแบบเหมือนนิ่มแบบนิ่มนิ่มนิ่มไปแล้วเหมือนเป็นวาฟเฟิล
น่าจะเป็นวอฟเฟิลที่เป็น frozen มาแล้วก็เอามาเวฟมากกว่าไม่ใช่ใช่ไม่ไม่เขาไม่มีเครื่องทำวอฟเฟิลนะ
ใช่ ไม่ใช่ทำสด เออ เนี่ย โอ้โห ออกแนวเหนียวอ่ะ ไม่ได้มีความกรอบใดๆ ก็
เอานะร้อนก็ดีแล้วแหละ
ลองดูแล้วกันค่ะ อ่า โอเคอันนี้ชิมแต่สตรอเบอรี่นะคะไม่โดน พวกไอติมกับตัวครีมนะคะ อันนี้ตัวบลูเบอรี่นะคะ
ตัวผลไม้แช่แข็งอ่ะคาดว่าควรจะเป็นตัวเดียวที่ว่าเวลาซื้อกลับบ้านที่เป็น frozen น่าจะเป็นคล้ายๆอย่างนั้น
โดยรวมแล้วบอกว่าต้องบอกว่าไม่
ไม่ได้ว้าวแต่ก็ไม่ได้แย่
ไม่ ไม่ได้ว้าวแต่ก็ไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ตามที่คาดหวังใดๆเลยเพราะว่าแต่ว่า คือหนึ่งเลยมัน frozen มัน frozen หมดเลยอ่ะไอตัวสตรอเบอรี่ก็ frozen มันก็เลยแบบไม่มีความหวานผลไม้อ่ะมันเป็นมันแบบไม่ยอมหมดเลยแล้วก็ตัววาฟเฟิลอ่ะก็ต้องบอก ตรงๆว่ามันพอมันไม่ทำสดอ่ะมันก็ไม่อร่อยอ่ะอืมก็ถ้าที่อร่อยอ่ะก็มีแค่ตัววิปปิ้งครีมกับตัวไอติม
โอ้โห
สำหรับเราเนาะสำหรับเราสำหรับเรา
เลวร้ายมากอ่ะ
สำหรับเราเออพูดถึง
อืม
เคยเคยมีคุยกับคนแล้วบอกบอกว่าเราอะ เวลาเราเวลาเรารีวิวอะไรอะอร่อยทุกอย่างเลยอะเราจะบอกว่าไอ้ที่มัน ไอ้ที่อร่อยหรือไม่อร่อยอะมันขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับจังหวะและเวลาของของของร้านนั้นๆด้วยแล้วก็แล้วก็ขึ้นอยู่กับลิ้นเราด้วย บางอย่างที่เราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พูดตรงๆว่าแบบชอบหรือไม่ชอบอะจริงๆมันก็มีที่แบบไม่ชอบด้วยเหมือนกันแต่ว่าเราก็แค่เลี่ยงไม่ได้เอาออกเพราะเรารู้สึกว่า
อืม
เราก็ไม่เราก็ไม่ได้ เราก็ไม่ได้ว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าบล็อกเกอร์ชื่อดังอะไรขนาดนั้นนะนะแต่เราแค่รู้สึกว่าถ้าเราจะต้องบอกว่าร้านเนี้ยไม่อร่อย แบบพูดอย่างนั้นเลยอ่ะมันเหมือนไปตัดสินเขาอ่ะแล้วถ้าคนคนอื่นที่มาดูแล้วดันเชื่อเราอ่ะมันก็เหมือนไปตัดอนาคตทำมาหากินคนคนหนึ่งอ่ะทั้งทั้งที่
มันก็เหมือนกับต่างกรรมต่างวาระเนอะเพราะว่าวัตถุดิบแต่ละล็อตแต่ละวันมามันก็ไม่เหมือนกัน
ใช่ ใช่ก็อย่างของเราเราก็จะบอกตลอดว่าอันไหนที่เราแบบ ที่เราเจอเจอก็คือไม่ได้ว่าโกหกแต่ก็คือก็คือบอกตรงๆแต่ว่าอันไหนที่มันดูแล้วมันเลวร้ายเกินไปอ่ะเราก็จะเลี่ยงไม่เอาออกเลยดีกว่าเพราะว่าเราก็ไม่อยากไปเอาความคิดของเราคนเดียวไปตัดสินร้านร้านนึงเนาะประมาณนี้เอาอยู่ดีๆก็จริงจังขึ้นมาแล้วอ่ะกินต่อนะกินต่อ
อืม อือหือนี่นะฮะ คำใหญ่ๆโดยที่ไม่รู้เอาความมั่นใจอะไรมาจากไหนนะ
ประโยชน์นะจ๊ะ
คืออะไรวะ เหนียว นิ่ม เละ แล้วมีแข็งๆด้วยวะ
แข่งบลูเบอร์รี่ไง
ไม่ไม่ เหมือนตัว ตัววาฟเฟิลอ่ะกัดโดนกรุบ อ่ะ
ขอบขอบมั้ง
เออ ก็ ก็ ถามว่าแย่ไหม ก็ถ้าอารมณ์อยากกินวอฟเฟิลอ่ะก็ก็ถือว่าแก้ขัดได้ อืม หนึ่งเขาไม่ใช่วอฟเฟิลทำสดเนอะ สอง เขาไม่ได้ expert เรื่องวอฟเฟิลเหมือนอย่าง เอ แอนด์ ดับเบิลยู ที่ปิดตัวไปไอ้งั้นอ่ะคือแปลกดีนะ ไม่ว่า วอฟเฟิลเขาจะทำเสร็จประมาณสิบนาทียี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงก็ยังจะรู้สึกว่ากรอบ โอเคแหละเขาอาจจะแบบใส่ในตัวคล้ายๆเหมือนว่าเป็นตัวอุ่นตลอดเวลา แต่อันเนี้ยมันแน่นอนแหละมันคือวอฟเฟิลที่ว่า น่าจะเป็นตัว frozen เนี่ยเพราะว่าเหนียวค่อนข้างเหนียว อันนี้เราก็พูดตรงๆเนอะว่ามันมัน ตามตามตามที่เห็นน่ะ เนี่ย เหมือนอ้อ เนี่ยติดอย่างนี้แสดงว่าเป็นไปได้ว่า อาจจะ มาแบบใส่ใส่ในแบบ แผ่นกระดาษแล้วก็ถึงเวลาก็เอาเข้าเตา ทั้งแผ่น อืม อืม โอเคไม่ให้เป็นตัวแข็งๆไม่ได้กรอบนะ แต่อารมณ์แบบเหมือนเป็นไตๆแข็งๆ <laughs> ประมาณนั้นอ่ะอ่ะมากินไอติมนะ โอเค สรุปเลย ไอติมอร่อย อร่อยสุดฮะ <coughs> แล้วดูที่นั่งนะฮะ
<laughs> คนเยอะคนเยอะ
<laughs>
ถอดรองเท้านะ
อะไรวะ <laughs> อันนี้นะฮะเป็นน้ำหวานกลิ่น ฮอปและมอลต์นะครับ ฮอปและมอลต์ แต่เหมือนเอ่ออารมณ์เหมือน น้ำดำอ่ะ เออเหมือนอัดแก๊สนะ อะไรวะ กลิ่นแรกเลยอ่ะ ถ้าเคยกินน้ำ อาซีอ่ะนึกออกป่ะคล้ายๆโค้กกับ เป๊ปซี่อ่ะประมาณนั้นอ่ะกลิ่น อืม เหมือน เป็นหนึ่งนะ
ไหนขอดมบ้างดิ
พยายามพยายามจะอธิบายให้ให้ทุกคนเข้าใจอ่ะอ่ะง่ายๆมันกลิ่นเหมือน อาร์ ซี นะกลิ่นเหมือน อาร์ ซี ก่อน รสชาติเหมือนเชอร์รี่โค้ก ที่ใส่ในแก้วน้ำแข็ง แล้วทิ้งไว้ละลาย อ่ะประมาณนั้น อ่ะเหมือน อาร์ ซี ไหมล่ะ
ไม่เหมือนแต่แบบ ไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะ
เหมือนเหมือนอาร์ซีโคล่า
ไม่ไม่เหมือน
อ่ะ
คือมันมีความเป็นผลไม้มากกว่า
<coughs> ก็ hop ไงดอก hop กับมอลต์
อ่ะกินเลยแล้วกัน
กินเลยเหอะ
<laughs> อธิบายไม่ได้วะทำไมรู้สึกถึงมินด้วยวะ รู้สึกถึงมินด้วยปะ
hop มอลต์คนหนึ่งบอกมิ้นท์คนหนึ่งบอกเชอร์รี่อืมเอาเข้าไป
มันอะไรก็ไม่รู้อะ
อยากให้มาลองแล้วกัน
เออไออันนี้อันนี้ควรลอง
ถามว่าอร่อยไหมไม่แย่แต่แต่อธิบายเป็นคำพูดอ่ะ
อธิบายไม่ได้อะมันเหมือน
ยากมากนะ
นึกนึกออกแล้วเหมือนกินไวน์หมายถึงกลิ่นนะกลิ่นกลิ่นเหมือนแบบเหมือนไวน์ที่มีความซ่า อ่ะไปกันใหญ่ <laughs> ไม่มีความเป็น อาร์ ซี ใดๆเลยไม่มีความเป็น อาร์ ซี เพราะมันมีมันมีความเป็นผลไม้ชัดอยู่ผลไม้อะชัด
ผลไม้จากไหนมันคือมอลเว้ยกับฮอป
ก็ไม่รู้ว่า
ดอกฮอปอ่ะ
อ่ะเนี่ยเห็นป่ะแกะมาด้วยกันสองสองลิ้นยังแตกยังยังยังตีความได้ไม่เหมือนกันเลยมาลองแล้วกันค่ะ
อ่ะ
มันคือไวน์อัดแก๊ส <laughs> ไปไปกันใหญ่เลย
อืมโอเค โอเคครับก็ อี พี นี้ก็อืมก็คงต้องพอแล้วเนาะพอละ
<laughs> ทั้งวัน
ไม่รู้จะพูดอะไรละแล้วก็ไม่รู้จะกินอะไรละต่อมรับรสก็เริ่มแบบอืม
เพี้ยน
เพี้ยนเพราะไอ้ขวดเมื่อกี้แต่เอ้ยจริงๆมันไม่ได้แย่นะถ้าเทียบกับตัวน้ำเมื่อกี้ ดีกว่าวอฟเฟิลเยอะ จริงๆวอฟเฟิลนี่ฝังใจมากฝังใจพอๆกับไอติมเอ่อถั่วเหลือง ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยแต่อาจจะแบบ ไม่ไม่ใช่แนวเราละกัน ก็ วันนี้ก็คงพอละ เพราะกินไม่ไหวแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวเจอกันต่อไปใน อี พี ต่อๆไปแล้วกันนะครับว่าจะไปที่ไหนติดตามเรากันด้วยนะครับบ๊ายบายครับ